นะครับก็มีดำริของคณะสงฆ์ที่ เราชาวจังหวัดกาฬสินธุ์จะได้มีการสร้างศูนย์รวมใจของพวกเราชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นก็คือพระพุทธมณฑลนะครับเราได้รับงบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมือง ในเรื่องของการ ก่อสร้างโครงสร้างของฐานอาคารแห่งนี้นะครับแล้วก็ร่วมกันทำบุญจนกระทั่ง ครบตามจำนวนนะครับนั่นก็คือ สิบกว่าล้านอย่าเพิ่งยกนะครับให้ผมพูดจบก่อน นะครับสิบกว่าล้าน ก็คณะสงฆ์ก็มีมติร่วมกันนะครับตอนนั้นคิดกันว่าจะเป็น นวะจะเป็นสำริด หรือจะเป็นเนื้อที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับสำริดก็ สามสี่สิบ ล้านแต่เรามีสิบสองล้าน นะครับสุดท้ายคณะสงฆ์พุทธศาสนิกชนก็ร่วมกันมีมติเห็นชอบว่าควรจะเป็น เนื้อที่พวกเราเห็นอยู่นะครับแล้วก็เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่สมัยผมดำรงตำแหน่งรองผู้การจังหวัดกาฬสินธุ์หายไปสองปี นะครับกลับมาก็ยังไม่เสร็จ นะครับมีการต่อสัญญากับผู้รับจ้าง น่าจะเป็นครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่แล้วเรางดคาบหลับตลอดครับท่านทำช้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของบุญกุศล นะครับและสุดท้าย การก่อสร้างก็ดำเนินการนะครับต่อสัญญาล่าสุดจับไม้จับมือกันเรียบร้อยครับว่า รอบนี้ต้องเสร็จนะครับ ท่านก็รับปากว่าเสร็จและก็สุดท้ายก็เสร็จจริงๆนะครับเสร็จในเรื่องการก่อสร้างเสร็จนะครับไม่ใช่พวกเราเสร็จ ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อย นะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีเมื่อสักครู่ ผมเองก็ได้กราบนมัสการเรียนทางท่านพระราชศรีโสภิตท่านเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธเจ้าคณะจังหวัดมหานิกายว่าจะขอตั้งชื่อ นะครับตั้งชื่อพระพุทธรูปองค์นี้นะครับพระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธมณฑลของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมก็เลยกราบเสนอชื่อ นะครับกับทางคณะสงฆ์นะครับนำโดยท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดหลวงปู่หนูอินที่เป็นที่เคารพสักการะของพวกเรา ผมขอตั้งชื่อว่า พระพุทธ กาฬสินธุ์มิ่งมงคล ท่านไม่สาธุหรอครับ นะครับท่านที่ปรึกษาท่านเจ้าคณะท่านเจ้าคณะทั้งสองท่านก็เห็นชอบด้วยนะครับดังนั้นพระพุทธรูปที่เป็นศูนย์รวมใจของพวกเราชาวกาฬสินธุ์ที่ตั้งอยู่ที่แก่งดอนกลางแห่งนี้เป็นพระพุทธมณฑลประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ชื่อว่าพระพุทธ กาฬสินธุ์มิ่งมงคลนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นที่ทราบร่วมกัน แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นที่สุดของพวกเราชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพราะ สูงสุดของพระพุทธรูปนั่นก็คือเกศนั่นก็คือเศียร ผมเองได้มีโอกาสมายกเศียรนะครับ วันก่อนได้มีโอกาสมายกเศียร วันนี้ก็โอกาสดีร่วมกับพวกเราได้มีโอกาส นะครับ ปิดทองได้นิมนต์อัญเชิญนะครับ พระพุทธรูปมาใส่ไว้ในเกศของพระ ผมก็นิมนต์พระพุทธรูปนะครับ มาสามสามองค์ องค์หนึ่งก็เป็นพระพุทธรูปที่ผมสักการะบูชาตั้งแต่สมัยเป็นนายอำเภอพาติดตัวตลอด นะครับ องค์ที่สองก็เป็น พระประจำจังหวัดของเพชรบูรณ์ หลวงพ่อเพชร